โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมแมปเอ่อ ESCAPE THE ZOMBIE HOSPITAL OBBY นะครับผม <laughs> โรงพยาบาลซอมบี้นะฮะ เฮ้ยโอ้ยมีคน ปีนกำแพงด้วยทุกคนกำแพงแล้วก็ เอ่อ เพดาน <laughs> น่าจะเป็น ซอมบี้หรือเปล่านะฮะ เอ๋ยแต่ว่า เขี้ยวเขาแปลกๆนะเหมือนไม่ใช่ซอมบี้ซอมบี้มันเขี้ยวเขี้ยวเขี้ยวแหลมขนาดนั้นเลยเหรอนะฮะอ๋อ โอเคมีไอ้นี่ด้วยแฮะ มีเป็นแบบหยุดให้เราดูนะฮะว่าแบบ เมื่อกี้ปุ่มที่เรากดมันทำให้เกิดอะไรขึ้นอ่าแต่จริงๆไม่ต้องบอกก็ได้นะเนี่ยผมรู้อยู่นะว่าต้องแบบ กดปุ่มนั้นแล้วเลเซอร์จะหายอือฮืออือฮือ <laughs> นะฮะ เฮ้ยไฟดับ เอ๋ มืดจัง เสียงอะไรอ่ะ <laughs> ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันวิ่งไว มันวิ่งไวกับผมปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไกลไกลอ้าวโอ้ยละ ผมตาย อะไรครับเนี่ย ผีมันวิ่งไวกว่าเราทุกคน ทำไงดี โอเคโอเคเราต้อง เราต้องรีบวิ่งเลยนะฮะ แบบห้าม ห้าม ห้ามหยุดห้าม ห้าม เดินดีๆ แล้วทางมันหายอะทุกคน ไอทางที่มัน เป็นทางบอกอะนะเอานี่นี่ไงเนี่ยทางบอกทางบอก นี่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 โอเคโอเคโอเคโอ้ปิดประตูทันพอดีนะฮะ อุ้ย ผีมันวิ่งไวกว่าเรานิดนึงทุกคน โธ่เอ้ย ต้องวิ่งแบบหน้าตั้งห้ามหันไปมองข้างหลังนะฮะถ้าโมโอเอคือตาย <laughs> โอ้โอ เหล็กบดอืม ทำไมมันนานจังโอเค โอ้อีกแล้วเราต้องยืนรอนานไหมอ้าวทำไมรอบนี้ไวทุกคน อุ้ยอันแรกนานอันที่สองอย่างไวเลยเมื่อกี้ผมเกือบโดนบด ตอนนี้มีแก๊สด้วยแก๊สอะไรเนี่ย แก๊สร้อนๆฮึบ รีบไปเลยโอ้มีอีกสองท่อนะฮะ ไปชึบ มีแก๊สรั่ว ทางนี้คือทางไปต่อเนาะ โอเคใช่แหละนะฮะ จริงๆเรา เดินมาตรงนี้แล้วก็กระโดดลงข้างล่างตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นมาก็ได้นี่ไม่จำเป็นต้องรอแก๊สนะ <laughs> เพิ่งจะรู้หลังจากที่ผ่านมาแล้วว่าโถเอ้ยโอ๊ยมีซ้ายกับขวา ขวาร้ายซ้ายดีไปทางซ้ายแล้วกัน เออมันจะมีตัวอะไรดักอยู่ในท่อไหมอะ เฮ้ยผมเริ่มหลงทางแล้วทุกคนเรามาทางไหนล่ะเนี่ยเมื่อกี้ นะฮะ มันจะมีตัวอะไรดักไหมอะ ไม่มีเนาะ โอเคออกมาแล้ว อ่ะฮะอู้ ทำไมเราตัวเล็กลงอะ นี่มันคนไข้ ฟันแหลมที่ปีนอยู่บนเพดานนี่นานะฮะ ทำไมเขาตัวใหญ่จัง แล้วไปทางไหนอ้าว คืออ๋อแล้วเข้าไปในปากเขาเหรอ เอ๊ะ เขานอนอ้าปากอยู่แล้วเรากระโดดเข้ามาในปากเขาแบบตั้งใจทุกคนทำไมกันผมก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยมีมือด้วย เฮ้ยมือใครครับเนี่ยอู้ เอ๊ะทำไมมันเริ่มน่ากลัวทุกคนมีลูกตาด้วย ฮึบ แม่ เจ้าซอมบี้ตัวนี้น่าจะกินคนไปเยอะอะผมตายเอ๊ะ ทำไมผมตายอ่ะ อ๋อห้ามโดนสีขาวๆใช่ไหมครับเนี่ย ผมว่าน่าจะใช่อืมจริงๆ ทำไมฟันเขาเยอะจังเลยเราเลยปากเขามาแล้วนะ แต่เขาก็ยังมีฟันอยู่ทุกคน มีฟันในท้องเหรอ นะฮะ เออมีได้ไงเนี่ย ไม่เข้าใจ <laughs> เอออย่างว่าแต่เขาเป็นซอมบี้ไงนะฮะเออเขาไม่ใช่คนเนาะ เออฮะ มันก็เลยแบบ อาจจะ ไม่เหมือนคนมั้งอันนี้อะไรไม่รู้แต่ห้ามโดนแน่ๆจากความ ความเข้าใจของฉันนะฮะ ห้ามโดนแน่นอนถ้าโดนน่าจะตายอือฮึ โอ้ กระดูกปีนกระดูกกระดูกเหมือนกระดูกหมาแหละทุกคนกระดูกหมาน้อยบ๊อกบ๊อก <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ๊อ๋อนี่มันในนี่เหรอสมองนะฮะ สมองเหมือนในเกมไอ้นี่แหละ Plants versus. Zombie นะฮะอืม โอ้โหโอ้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  กิ้งหลุนหลุนกิ้งหลุนหลุนแล้วผ่านก้อนอะไรไม่รู้นะฮะจริงๆผมรู้แหละแต่ผมแกล้งทำเป็นไม่รู้ <laughs> ไม่อยากพูดออกมามันคือก้อนอะไรนะฮะทุกคนก็คงจะรู้เอ้ยไฟดับอีกแล้วเอ้ยจริงๆมันดับตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว วิ่งไวอ่ะขี้โกง แล้วอ๋อโอเคโอเค ไปทางนี้เอ้า ทำไมไม่ขึ้น เอาผมตายฟรีเลยเมื่อกี้มันมีเชือกให้ปีนทุกคนแล้วผมกระโดดใส่เชือกแล้วเรียบร้อยแต่ เชือกมัน เชือกมันไม่ยอมอ่ะ เชือกมัน เชือกมันไม่ยอมให้ผมปีนอ่ะทุกคน นะฮะ เอาใหม่ เอาใหม่ เนี่ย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  ปีน เออ ทำไมรอบที่แล้วแกถึงไม่ปีนนะฮะ แย่ชะมัด อู้ ออกมาแล้ว ที่นี่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ดูทรงแล้วน่าจะเป็นชั้นใต้ดินนะครับ เนี่ย เพราะมันมีทางน้ำ ทางน้ำเหม็น อือฮึ ไปทางนี้เนาะ ถูกทางแล้วใช่ไหมเนี่ย มันมืดมากเลยทุกคน ผมมองทางไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะฮะ เขาน่าจะมีคบเพลิงให้เราถือเนาะ หรือไม่ก็ไฟฉายสักดวงนะฮะ เออ มันมืดเกินไปอ่ะ เฮ้ย สายตาจะเสียเอานะเนี่ย <laughs> มืดมากเลย ไปทางนี้เนาะ เข้าในนี้หรือเปล่า อ๋อ ใช่ โอ้ มืดอีกแล้วอ่ะ มืดตลอดเฮ้ย โดนตามอีกแล้ว เฮ้ย ตอนแรกฉันก็กลัวอยู่หรอกนะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แล้ว เพราะมัน มันเล่นมุกเดิมตลอดเลย ออกทางนี้ใช่ไหมเนี่ย อ้าว อ้าว <laughs> อ้าว ทุกคน มันจบแล้ว เดี๋ยวนะ อ้าว <laughs> ผมงงเลย อุ้ย ฟรี ยู จี ซี ผมได้ด้วยไหมอ่ะ ขอนะ อุ้ย ไหนบอกว่าฟรี สามร้อยสามสิบสอง Robux โอ้โห หลอกนะฮะ ผมโดนหลอก